สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แชร์ด้วยนะครับมานี้นะครับ อ่ะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปนะ ศูนย์กับหนึ่งนะครับหลับบ่ายนะ ศูนย์กับหนึ่งนะ ศูนย์สองเอ้าเขียนผิดซ้ำนะครับศูนย์สองศูนย์สามนะเขียนผิดซ้ำกันเลยศูนย์สองศูนย์สามนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งสองหนึ่งสาม เขียนผิดหลายตัวเลยเข้ามา เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ไล่ตามมันนั้นน่ะตามตามตามชุดวินนะครับ ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับเรียงกันไปเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ เปลี่ยนไป แก้ไขนะครับแก้ไขนะศูนย์กับหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับนี้นะครับ โอเคครับ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ เน้นที่ห้าหกเจ็ดนะ คู่กับศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับถึงชอบไปนำไปใช้นะครับไม่ถึงไม่ชอบก็ ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีตามนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ